บทที่ สามร้อยสี่สิบสอง การประชุมฉุกเฉิน แต่ทว่าความหวังนั้นสวยงามแต่ความเป็นจริงนั้นโหดร้ายเสมออิทธิพลของการมาของเว่ยเหยียนนั้นเหนือกว่าที่ช่างกวานจังกับพรรคพวกคาดเอาไว้แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ในดินแดนเทียนหนานอย่างสำนักต่างไฟก็ยังเลือกที่จะเลี่ยงการปะทะแล้วปล่อยให้ละแวกริมชายฝั่งทะเลนี้ถูกปกคลุมด้วยอิทธิพลของสำนักแก้วหลากสีเมืองหลิวเยว่ที่ได้ทำการติดต่อกับสำนักต่างไฟเป็นครั้งคราวก่อนหน้านี้เป็นเมืองที่อ่อนแอที่สุดในละแวกนี้ในตอนแรกหลังจากที่การ เจรจาร่วมเป็นพันธมิตรของสำนักแก้วหลากสีกับขุมกำลังอื่นๆในดินแดนเทียนหนานนอกจากสำนักต่างไฟก็ได้มาเป็นขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่อีกขุมกำลังล้มเหลวแล้วเมืองหลิวเยว่ก็ได้แอบติดต่อกับสำนักต่างไฟและตั้งใจจะเป็นขุมกำลังแรกในละแวกนี้ที่ยอมสวามิภักดิ์เข้ากับสำนักต่างไฟเพื่อหวังในของรางวัลและความสนใจของสำนักต่างไฟแต่ทว่าหลังจากที่ข่าวการมาถึงของเว่ยเหยียนได้แพร่สะพัดออกไปสำนักต่างไฟที่เดิมทีคิดจะยอมรับการเข้าสวามิภักดิ์ของเมืองหลิวเยวนั้นก็ได้ขัดการติดต่อไปทันทีเพราะในสายตาของสำนักต่างไฟแล้วหลังจากที่เกาซุ่นถูกสังหาร ก็เป็นไปได้มากที่สำนักแก้วหลากสีนั้นมีแผนการใหญ่คิดที่จะเข้ายึดครองละแวกริมชายฝั่งทะเลถ้าหากพวกเขาเข้ายึดครองเมืองหลิวเยวในเวลานี้และแผ่อิทธิพลของสำนักต่างไฟในละแวกริมชายฝั่งทะเลนี้แล้วก็เป็นไปได้มากที่จะกลายเป็นศึกตัดสินกับสำนักแก้วหลากสีไปในทันทีซึ่งนี่เป็นผลลัพธ์ที่สำนักต่างไฟนั้นไม่ต้องการที่จะเห็นดังนั้นพวกเขาจึงได้เลือกที่จะละทิ้งเมืองหลิวเยว่ เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงการปะทะและปรับเปลี่ยนแผนการเมืองหลิวเยว่ที่คิดว่าจะมีคนช่วยแล้วนั้นในเวลานี้ก็ได้กลับกลายเป็นหมดหนทางอีกครั้งอูหยุนชิวเจ้าเมืองหลิวเยว่ก็ไม่คิดที่จะนั่งอยู่เฉยๆรอความตายและมองดูเมืองหลิวเยว่กลายเป็นเป้าซ้อมของสงครามที่กำลังจะมาถึงจึงได้ตัดสินใจที่จะลงมืออีกหนหลังจากที่ถูกปฏิเสธจากสำนักต่างไฟแล้วเขาก็ได้หันหน้าไปหาสำนักแก้วหลากสีแทน ตัวเขานั้นตั้งใจที่จะให้เมืองหลิวเยว่ยอมสวามิภักดิ์ต่อสำนักแก้วหลากสีแทนและเพราะเมืองหลิวเยว่นั้นอยู่ไม่ไกลจากเมืองโม่ไห่นักถ้าหากสำนักแก้วหลากสีนั้นเข้ายึดครองเมืองหลิวเยว่ได้ก็จะสะดวกสำหรับพวกเขาในการเข้ามาโจมตีเมืองโม่ไห่ซึ่งอู่หยวนชิวก็ได้คิดถึงเรื่องนี้เอาไว้แล้ว และคิดว่าความเป็นไปได้ที่สำนักแก้วหลากสีนั้นจะยอมรับการสวามิภักดิ์ของเมืองหลิวเยว่ก็สูงมากด้วยดังนั้นหลังจากที่ช่างกวานจึงได้มีประกาศออกไปทางเมืองหลิวเยว่ก็ได้ทำการประกาศออกไปเช่นกันว่าเมืองหลิวเยว่จะขอสวามิภักดิ์เข้ากับสำนักแก้วหลากสีและยินดีที่จะเป็นอันดับหนึ่งของสำนักแก้วหลากสีในการบุกเข้าโจมตีเมืองโม่ไห่ทันทีที่ประกาศนี้ออกมาก็ได้เกิดเสียงฮือฮาดังไปทั่วทั้งดินแดนเทียนหนานไม่มีใครที่คิดว่ากองกำลังอันดับหนึ่งในดินแดนเทียนหนานอย่างสำนักต่างไฟและเมืองโม่ไห่นั้นจะกลายเป็นตาของพายุในครั้งนี้ และเมืองเล็กๆที่น้อยนักจะเป็นที่รู้จักก็ได้กระโดดเข้ามาร่วมวงด้วยแต่ทว่าหลังจากที่ครุ่นคิดดูแล้วเหล่าขุมกำลังใหญ่ๆก็ได้พอจะเข้าใจในความคิดของอู่เหวินชิวเจ้าเมืองหลิวเยว่และยอมรับว่าหมากตานี้ของเขานั้นสุดยอดมากจริงๆอย่างน้อยๆหลังจากเรื่องนี้จบลงเมืองหลิวเยว่ก็จะกลายเป็นมีชื่อเสียงอย่างมากในดินแดนเทียนหนานขอเพียงแต่เมืองโม่ไห่นั้นจะยังอยู่ในตาของพายุลูกนี้ตำแหน่งของเมืองหลิวเยว่นั้นก็จะมีความสำคัญอย่างสุดๆและที่สำคัญเหล่าขุมกำลังใหญ่ๆอย่างสำนักแก้วหลากสีนั้นก็ยิ่งใหญ่กว่าเมืองโบราณใดๆในละแวกริมชายฝั่งทะเลนี้แล้วในเวลานี้ทุกคนในดินแดนเทียนหนานนั้นต่างก็รอการตอบสนองของสำนักแก้วหลากสีและรู้สึกราวกับว่าจะมีพายุเข้ามาถล่มทั่วทั้งละแวกนี้แม้ว่าเมืองหลิวเยวนั้นจะเป็นเพียงแค่เมืองที่อยู่ห่างไกลในดินแดนเทียนหนานแต่ก็ไม่มีใครที่มั่นใจว่าดินแดนเทียนหนานนั้นจะไม่มีอะไรที่พลิกผันจนน่าตกใจเกิดขึ้นเพราะศึกนี้ดังนั้นสายตาของเหล่าขุมกำลังใหญ่ๆก็ได้พากันจับจ้องในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแบบไม่มีอะไรในละแวกนี้ที่จะรอดสายตาของพวกเขาไปได้ที่นอกเมืองโม่ไห่ ลึกเข้าไปในป่าต้องห้ามเย่เย่กับเหยียนลี่หยางก็ได้หารือกันถึงสถานการณ์ในดินแดนเทียนหนานจนคิ้วขมวดจนแทบจะชนกันถึงแม้ว่าเย่เย่นั้นจะทุ่มแรงของเขาทั้งหมดไปกับการบรรลุขึ้นเป็นระดับสูงสุดราชันเทพให้ได้แต่เย่เย่ก็ยังรับรู้ได้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบันของดินแดนเทียนหนานได้จากช่างกวันจังตอนที่เขาออกมาจากห้องถึงแม้ว่าเย่เย่นั้นจะมีท่าทีที่ใจเย็นและสงบนิ่ง แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นมาในคืนนั้นเขาจึงได้เข้าไปในป่าอย่างเงียบๆแล้วปล่อย เหยียนลี่หยางออกมาจากอารามวิถีสวรรค์เพื่อหารือกับเขาว่าจะเอายังไงต่อไปดีถึงแม้ว่าเมืองโม่ใช่นั้นจะเตรียมพร้อมสู้และได้นำเอาสิ่งของจำนวนมากในเมืองหลงเจียงเพื่อเพิ่มพูนความแข็งแกร่งก็ตามทีแต่ช่องว่างระหว่างพวกเขากับสำนักแก้วหลากสีนั้นก็ยังห่างมากเกินไปอยู่ดีถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะต่อกรกับยอดฝีมือของสำนักแก้วหลากสีได้ถ้าหากกำลังใจของเมืองโม่ใช่นั้นตกลงเมื่อไรในเมืองก็คงเกิดความวุ่นวายขึ้นมาและเกรงว่าโดยไม่จำเป็นต้องให้สำนักแก้วหลากสีต้องลงมือเลยแม้แต่น้อยแต่จะมีการก่อกบฏขึ้นมาภายในเมืองโม่ไห่แทนเย่เย่ก็ได้คิ้วขมวดแน่นและกล่าวถึงสิ่งที่เขาเป็นกังวลออกมา เหยียนลี่หยางเอกก็คิ้วขมวดขึ้นมาหลังจากที่ได้ยินเช่นนี้ราวกับว่าเขาเองก็คิดหาทางแก้ไม่ออกในช่วงเวลาสั้นๆนี้เดิมทีข้าคิดว่าสำเภานักแก้วหลากสีนั้นคงจะต้องลดแนวหน้าลงภายใต้แรงกดดันของสำนักต่างไฟแล้วยิ่งศิษย์ก้นกุฏิอย่างเกาซุ่นนั้นถูกสังหารไปแล้วพวกเขาก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรใหญ่ๆแน่แต่ก็ไม่นึกว่าเพียงแค่คนที่ชื่อเว่งเหยียนโผล่มาก็จะส่งผลกระทบที่ใหญ่หลวงเช่นนี้ทำให้อิทธิพลของสำนักแก้วหลากสีนั้นสามารถต่อกรได้กับสำนักต่างไฟได้ขึ้นมา เหยียนลี่หยางก็ได้ถอนหายใจออกมาและมีแววตาที่หดหู่ปรากฏในดวงตาของเขาและรู้สึกไม่พอใจคนที่ชื่อว่าเหยียนขึ้นมาถ้าหากไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวกระทันหันของว่าเหยียนจากเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยวนแล้วก็คงจะมีช่วงเวลาที่สงบสุขเกิดขึ้นไปอีกพักใหญ่ๆในเมืองโม่ไห่ขอเพียงแค่เมืองโม่ไห่นั้นเติบโตขึ้นมาถึงจุดที่สามารถให้สิ่งของฝึกวิชาจำนวนมากให้เย่เย่ได้สำนักแก้วหลากสีก็จะไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกเขาแล้วแต่ในเวลานี้เพราะการปรากฏตัวของเว่ยเหยียน เมืองโม่ไห่ก็ได้ตกเป็นเป้าสายตาของทั่วทั้งดินแดนเทียนหนานในทันทีและมีอิทธิพลมากเสียจนที่คนธรรมดาธรรมดาจะต้านรับไหวถ้าหากไม่ใช่เพราะเป็นเรื่องยากที่จะฝึกวิชาภายใต้อิทธิพลของทันสวรรค์แล้วบางทีพวกเขาก็อาจจะเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะนี้แล้วออกไปจากดินแดนเทียนหนานและหาสถานที่ฝึกวิชาที่ใหม่ไปแล้ว อิทธิพลของเว่ยเหยียนนั้นไม่ได้มาจากวรยุทธ์ของเขาหรือฐานะของเขาที่เป็นผู้มาจุติแต่อย่างใดแต่มาจากเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนที่อยู่เบื้องหลังของเขาบางทีแม้แต่สำนักต่างไฟก็ยังคาดไม่ถึงว่าเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนจะเห็นความสำคัญของสำนักแก้วหลากสีมากขนาดนี้ดังนั้นเมื่อได้ยินว่าเว่ยเหยียนนั้นได้มาปรากฏตัวในสำนักแก้วหลากสีสำนักต่างไฟก็ได้หยุดการเคลื่อนไหวในทันทีเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ตัดสินกับสำนักแก้วหลากสีก่อนเวลาอันควรเย่เย่นั้นเดาได้จากท่าทีของเซอร์นอจังหมิงในคราวก่อนและคิดว่าความสัมพันธ์ของทันสวรรค์กับสำนักต่างไฟนั้นคงจะไม่ได้เหนียวแน่นแล้ว ดังนั้นถึงแม้ว่าสำนักต่างไฟจะยังเหนือกว่าสำนักแก้วหลากสีหากต้องเผชิญหน้ากันแต่ถ้าหากมีเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนเข้ามาร่วมแล้วสำนักต่างไฟย่อมต้องเป็นกังวลอย่างแน่นอนอย่างไรเสียไม่ว่าสำนักต่างไฟนั้นจะทรงพลังมากขนาดไหนแต่ก็ไม่มีความกล้ามากพอที่จะไปล่วงเกินทันสวรรค์และเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนที่เป็นหนึ่งในสามเขาศักดิ์สิทธิ์พร้อมกันได้อยู่ดีจึงมีเพียงขึ้นอยู่กับว่าพวกเขานั้นจะรู้ถึงตื้นลึกหนาบางของเขาศักดิ์สิทธิ์ไทยยวนให้ได้เสียก่อน ถึงจะสามารถปรับเปลี่ยนแผนการของพวกเขาเพื่อเป้าหมายในการรวบรวมดินแดนเทียนหนานให้เป็นหนึ่งเดียวได้ในเมื่อสำนักต่างไฟเองก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรหุนหันพลันแล่นแล้ว เมืองโม่ไห่จึงได้ขาดของหนุนไปอีกหนึ่ง ดูเหมือนว่าเย่เย่นั้นคงสามารถเลือกได้แค่ต้องทิ้งเมืองโม่ให้ไปและหลบหนีไปตามลำพังเท่านั้น แต่ทว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ช่างกวานจังกับคนอื่นๆที่เชื่อมั่นในตัวของเย่เย่อย่างมากแล้วเย่เย่ก็ได้ไม่อยากละทิ้งเรี่ยวแรงและเวลาที่ลงทุนไป ต้องมาเริ่มต้นใหม่หลังจากที่หลบหนีออกมาจากดินแดนเทียนหนานอย่างไรเสียมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นก่อนที่ทันสวรรค์นั้นจะพบว่าแผ่นดินชางหลางได้เปลี่ยนไปแล้ว เท่าหากเย่เย่ไปรีบเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่ทันสวรรค์จะไหวตัวแล้ว ทั่วทั้งแผ่นดินชางหลางคงได้ถูกทำให้หายไปจากโลกโดยพวกทันสวรรค์เป็นแน่ดังนั้นหลังจากที่ครุ่นคิดอยู่สักพักเย่เย่ก็ได้กัดฟันและพูดกับเหยียนลี่หยางด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกในเมื่อพวกเขาไม่อยากที่จะสู้กันก่อนเวลาอันควรพวกเราก็ต้องทำให้สำนักต่างไฟกับสำนักแก้วหลากสีมาเผชิญหน้ากัน ขอเพียงแค่สำนักต่างไฟกับแก้วหลากสีเผชิญหน้ากันพวกเราจึงจะมีเวลาได้พักหายใจแล้วก็จะมีเวลามากขึ้นในการแก้ปัญหาตามไปด้วย แล้วเจ้าจะทำอย่างไรมีแสงสว่างปรากฏในดวงตาของเหยียนลี่หยางแม้ว่าเขาจะรู้ดีว่าแผนการของเย่เย่นั้นจะต้องเสี่ยงมากๆแน่แต่เขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือในฐานะที่เป็นผู้สืบทอดอารามวิถีสวรรค์แล้วขอเพียงเย่เย่นั้นยังคงจดจ้าหน้าที่ของตัวเองได้เหยียนลี่หยางก็จะไม่ปฏิเสธที่จะทำตามความต้องการของเย่เย่ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เย่เย่ได้มอบกระบี่เจ็ดดาราสถานเทพให้กับเขาแล้วเหยียนลี่หยางก็ได้ทดสอบพลังของอาวุธวิเศษนี้ในอารามวิถีสวรรค์แล้วจึงได้มั่นใจในพลังของเขาอย่างเต็มเปี่ยมต่อให้เป็นยอดฝีมือระดับจักรพรรดิเทพมาขอเพียงพลังยุทธไม่มีปัญหาแล้วเหยียนลี่หยางก็มั่นใจมากว่าจะสามารถหนีมาจากเงื้อมมือได้อย่างสบายๆดังนั้นหลังจากที่ได้ยินที่เย่เย่กล่าวแล้วตัวเขาก็ได้มีสีหน้าคาดหวังขึ้นมาทันทีสีหน้าของเย่เย่นั้นก็ได้ค่อยๆหนักแน่นขึ้นมาเมื่อเห็นความสงสัยในดวงตาของเหยียนลี่หยางแล้วเย่เย่ก็ได้บอกแผนการของเขาไปแทนที่จะนั่งรออยู่เฉยๆในเมืองโม่ไห่พวกเราก็อาศัยโอกาสนี้แอบเข้าไปในสำนักแก้วหลากสีเพื่อสังหารเวยเหยียนข้าเชื่อว่าด้วยความแข็งแกร่งของพวกเราทั้งสองคนแล้วขอเพียงแค่พวกเราไม่ใจร้อนแล้วก็น่าจะสามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้อย่างแน่นอนขอเพียงแค่เว่ยเหยียนตายก็จะเกิดความโกลาหลขึ้นมาในสำนักแก้วหลากสี แล้ววิกฤตของเมืองโม่ไห่เราก็จะได้รับการแก้ไขไปโดยปริยายเหยียนลี่หยางก็ได้คิ้วขมวดแล้วจากนั้นก็ได้ตอบเย่เย่กลับไปด้วยสีหน้านิ่งๆหากไปกันสองคนมันจะเอิกเกริกมากเกินไปข้าไปเพียงคนเดียวก็พอแล้วไม่ต้องกังวลด้วยการช่วยเหลือจากกระบี่เจ็ดดารา สถานเทพแล้วการลอบสังหารยอดฝีมือในระดับสูงสุดราชันเทพนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย เนื่องจากกระบี่เจ็ดดาราสถานเทพนั้นเป็นอาวุธวิเศษในระดับราชันเทพแล้วเหยียนลี่หยางจึงยังไม่สามารถใช้พลังของมันได้อย่างเต็มที่แต่ทว่าต่อให้สามารถสำแดงฤทธิ์ได้แค่ หนึ่งถึงสอง ส่วนของมันตัวเขาก็ยังมั่นใจว่าจะต่อกรกับยอดฝีมือที่เพิ่งบรรลุขึ้นเป็นจักรพรรดิเทพและหลบหนีจากเงื้อมมือของศัตรูได้อย่างสบายๆวรยุทธ์ของเย่เย่นั้นยังไม่ถึงระดับสูงสุดของราชันเทพจึงไม่ได้ช่วยอะไรเหยียนลี่หยางมากนักในเมื่อเกราะสวรรค์นภาทมิฬยังใช้ไม่ได้ด้วยแล้วยิ่งไปกว่านั้นงานนี้ก็ยังอันตรายมากด้วยเหยียนลี่หยางจึงไม่ต้องการให้เย่เย่ที่เป็นผู้สืบทอดอารามวิถีสวรรค์นั้นต้องไปเสี่ยงชีวิตได้เขาจึงได้คิดที่จะไปตามลำพังก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ระวังตัวด้วย ถ้าหากเจ้าทำไม่สำเร็จก็ให้กลับมาหารือกันอีกครั้ง หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่สักพักเย่เย่ก็ได้ผงกหัวแล้วกล่าวกับเหยียนลี่หยางหลังจากนั้นเหยียนลี่หยางก็ได้ขอตัวลาและรีบมุ่งหน้าไปยังสำนักแก้วหลากสีพร้อมกับกระบี่เจ็ดดาราสถานเทพบนหลังของเขาทันทีเย่เย่ก็ได้มองไปทางที่เหยียนลี่หยางจากไปและด้วยเหตุผลบางอย่างตัวเขาก็ได้รู้สึกไม่ดีขึ้นมาแต่หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเขาในเวลานี้คือการเพิ่มพูนวรยุทธ์ของตัวเองดังนั้นหลังจากที่ถอนหายใจเย่เย่ก็ได้เก็บอารามวิถีสวรรค์ไปแล้วกลับไปยังเมืองโม่ไห่ แล้วหยิบเอายาแก่นแท้ออกมาตอนอยู่ในห้องของตัวเองและฝึกวิชาต่ออย่างเต็มที่ในขณะที่เมืองโม่ไช่นั้นกำลังเตรียมตัวอย่างเต็มที่ในการพร้อมรบและควบคุมไม่ให้ความตื่นตระหนกระบาดไปทั่วทั้งเมืองอย่างเข้มงวดนั้นก็ได้มีบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองเสียหยางที่อยู่ไม่ไกลออกไปจากเมืองโม่ไห่จงเทียนหลินที่เพิ่งจะเกลี้ยกล่อมให้เหล่ายอดฝีมือในเมืองเสียหยางให้ยอมรับในการกระชับความสัมพันธ์กับเมืองโม่ให้ได้นั้นก็ไม่รู้ว่าจะจัดการเช่นไรดีกับการจัดการกับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาในเวลานี้หลังจากที่ได้ทราบข่าวเรื่องของเว่ยเหยียนมาที่ดินแดนเทียนหนานถึงแม้จะว่ากันตามหลักแล้วเมืองเสียหยางนั้นได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับเมืองไม่ให้ไปแล้วในเวลานี้พวกเขาก็จะต้องยืนหยัดอยู่ด้วยกันกับเมืองโม่ไห่และทำงานร่วมกันเพื่อจัดการกับภัยที่มาจากสำนักแก้วหลากสีแต่ไม่ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจะร่วมมือกันอย่างไรก็ยังเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชดเชยเรื่องของความห่างระหว่างความแข็งแกร่งระหว่างพวกเขากับสำนักแก้วหลากสีได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาวิกฤตในขณะที่สำนักแก้วหลากสีได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่และมุ่งมั่นที่จะฟื้นคืนชื่อเสียงด้วยการเชือดไก่ให้ลิงดูเช่นนี้ไม่เหมือนกับในเวลานั้นที่มีหนอนบ่อนไส้จางขังเชิงจากสำนักต่างไฟที่มาช่วยเหลือพวกเขา ในเวลานี้เมืองเสียงหยางกับโม่ไช่จำต้องพึ่งพาตัวเองเท่าหากเมืองเสียหยางต้องร่วมมือกับใครก็จะต้องอยู่ข้างเดียวกับเมืองโม่ให้อยู่แล้วซึ่งเป็นไปได้ว่าเมื่อถึงตอนที่สำนักแก้วหลากสีได้รุกรานเมืองโม่ไห่ก็คงจะลบเมืองเสียหยางให้หายไปจากละแวกริมชายฝั่งทะเลไปด้วยแน่ๆ บทที่สามร้อยสี่สิบสามเร่งรุดไปช่วยท่านเจ้าเมืองพวกเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะ ถ้าหากพวกเรายังคงเงียบเฉยต่อไปสำเภานักแก้วหลากสีจะต้องเห็นพวกเราเป็นพวกเดียวกันกับเมืองโม่ไห่อย่างแน่นอนเมื่อถึงตอนนั้นเมืองเสียหยางของพวกเราคงได้เผชิญกับการล่มสลายแน่ หลีกงอหูหยวนยอดฝีมือระดับราชันเทพในเมืองเสียหยางพร้อมด้วยยอดฝีมือระดับราชันเทพอีกสองคนอย่างเงินถูเลี่ยนกับฉินเซียงอเฟิงก็ได้มาที่ห้องของจงเทียนหลินพร้อมกันและเสนอความคิดเห็นกับจงเทียนหลินและลูกชายของเขาพร้อมกันเพื่อหวังให้ทั้งคู่ประกาศตัดความสัมพันธ์กับเมืองโม่ไห่เท่าหากไม่ต้องการพาเมืองเสียหยางยอมหมอบราบคาบแก้วต่อสำนักแก้วหลากสีแล้วจะปล่อยให้สำนักแก้วหลากสีคิดว่าเมืองเสียหยางนั้นจะยอมร่วมเป็นร่วมตายไปกับเมืองโม่ไห่แต่จงเทียนหลินก็ไม่ได้ผงกหัวตอบหลังจากที่ได้ยินที่สิงหูหยวนกล่าวกลับกันเขาก็ได้กล่าวกับทั้งสามคนอย่างโมโหเมืองเสียหยางกับเมืองโม่ไห่นั้นเป็นพันธมิตรต่อกันอยู่เท่าหากพวกเราคืนค่าเช่นนี้ต่อจากนี้ไปเมืองเสียหยางจะมีหน้าสู้กับเมืองอื่นๆในย่านชายฝั่งทะเลได้อย่างนั้นเหรอ ใช่ว่าจงเทียนหลินนั้นไม่เข้าใจในความกระวนกระวายของทั้งสามคนแต่เมืองเสียหยางกับเมืองโม่ไห่นั้นได้ร่วมมือกันช่วยขับไล่เกาซุ่นกับพรรคพวกในสำนักแก้วหลากสีไปได้แต่ในเวลานี้กลับคิดที่จะแบ่งเส้นชัดเจนเมืองโม่ไห่และคิดที่จะเอาตัวเองรอดภายใต้การข่มขู่ของสำนักแก้วหลากสีเช่นนี้ทำให้จงเทียนหลินที่เป็นคนรักษาสัญญามาโดยตลอดนั้นยอมรับไม่ได้ไม่ใช่จงเทียนหลินที่โกรธแม้แต่สีหน้าของจงเจิ้งหมิงก็ไม่ดีอย่างมากถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะไม่ใช่อันดับหนึ่งของรุ่นเยาว์ในย่านริมชายฝั่งทะเลไปแล้วก็ตามแต่จงเจิ้งหมิงนั้นก็ยังเห็นความสำคัญของชื่อเสียงของเขาอยู่มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหากจะแพ้ใครสักคนแต่เท่าหากเป็นคนทรยศแล้วแม้แต่จงเจิ้งหมิงเองก็คงจะดูถูกตัวเองไม่น้อยเลยทีเดียวท่านเจ้าเมือง นายน้อย ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาห่วงคุณธรรมแล้วนะ ต่อให้พวกท่านไม่สนใจชีวิตของตัวเอง แต่ท่านไม่เห็นแก่ความอยู่รอดของเมืองเสียหยางอย่างนั้นเหรอ ต่อให้ท่านไม่คิดถึงตัวเองก็เห็นแก่ประชาชนหลายพันคนในเมืองเสียหยางบ้าง ฉินเซียงอเฟิงนั้นไม่โทษสองพ่อลูกตระกูลจงยังคงลังเลใจ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสามคนนั้นได้เลือกที่จะทำเช่นนี้ก็เพื่อตัวจงเทียนหลินเองเพราะพวกเขานั้นชื่นชมในความซื่อสัตย์ของจงเทียนหลินแต่ทว่าสถานการณ์ในเมืองเสียหยางนั้นไม่สามารถอยู่ได้ด้วยคุณธรรมอีกแล้วเท่าหากพวกเขาปล่อยผ่านไปและไม่ใช่โอกาสนี้กดดันสองพ่อลูกตระกูลคงแล้วเกรงว่าพวกเขาทั้งสามคนคงได้ถูกฝังไปพร้อมกับเมืองเสียหยางและคนอีกหลายพันหลายหมื่นคนในเมืองโม่ไห่ไม่ว่าสองพ่อลูกตระกูลจงจะคิดเช่นไรกับการเป็นพันธมิตรของเมืองเสียหยางกับเมืองโม่ไห่แล้วแต่อย่างน้อยภายใต้สายตาของทั้งสามคนแล้ว มันจะเป็นการฉลาดกว่าที่จะขีดเส้นแบ่งชัดเจนกับเมืองโม่ไห่เพื่อเอาตัวรอดและถ้าหากจำเป็นจริงๆก็ขายเมืองโม่ให้ให้สำนักแก้วหลากสีเพื่อผลประโยชน์ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวราวกับว่าพอจะเดาความคิดของทั้งสามคนได้จงเทียนหลินจึงได้มีสีหน้าไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อนึกถึงสิ่งหูหยวน เงินกูเลียนและฉินเซียงอเฟิงนั้นก็ได้รับใช้เมืองเสียหยางมานานหลายปีแล้วจงเทียนหลินจึงได้ไม่ต่อว่าพวกเขาซึ่งซึ่งหน้ากลับกันตัวเขาก็ได้ถอนหายใจและกล่าวอย่างจนใจพวกเจ้ากลับไปก่อนข้าให้ข้าได้คิดอย่างถี่ถ้วนก่อน จงเจิ้งหมิงเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบกับทั้งสามคนอย่างไรดีจึงได้นั่งอยู่ข้างๆจงเทียนหลินโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเพราะชื่อเสียงของจงเทียนหลินตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กจงเจิ้งหมงจึงเห็นค่าของความซื่อสัตย์เช่นเดียวกับพ่อของเขานอกจากนี้หลังจากศึกในครั้งก่อนที่เมืองโม่ไห่ความสามารถของเย่เย่ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำของทั้งคู่เท่าหากพวกเขาแยกตัวกับเมืองไม่ให้ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้แล้วไม่เพียงแต่จะเป็นไปไม่ได้ที่จะรื้อฟื้นให้เหมือนเดิมได้ในอนาคตแล้วหากเมืองโม่ให้นั้นสามารถร้อนพ้นจากช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดและกลับมารุ่งเรืองได้เมืองเสียหยางของพวกเขาคงได้กลายเป็นเป้าหมายหลังของเมืองโม่ให้ในการเข้าครอบครอง ย่านชายฝั่งทะเลเป็นแน่จงเจิ้งหมิงนั้นไม่มั่นใจว่าการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของเย่เย่ ดังนั้นเขาจึงไม่อยากที่จะเป็นศัตรูของเย่เย่หากไม่จำเป็นแต่ที่ทั้งสามคอนว่ามาเมื่อสักครู่นั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผลหากเทียบกับเมืองโม่ไห่กับเย่เย่แล้วภัยจากสำนักแก้วหลากสีนั้นเร่งด้วยและเป็นไปได้จริงกว่าเมืองเสียหยางจะเลือกเส้นทางไหนดีนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับจงเจิ้งหมิงกับจงเทียนหลินที่จะตัดสินใจได้อยู่สักพักใหญ่ท่านเจ้าเมืองพวกเราจะปล่อยลากยาวไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ แม้แต่เมืองหลิวเยว่ก็ยังแสดงท่าทีออกมาแล้วถ้าหากพวกเรายังช้าไปกว่านี้ผลที่คาดหวังเอาไว้ก็จะลดลงไปอย่างมากด้วยเมื่อเงินกูเลียนได้ยินที่จงเทียนหลินกล่าวเขาก็ยังไม่หยุดพูดและยังคงกดดันจงเทียนหลินต่อราวกับว่าตัวเขานั้นกำลังบังคับให้จงเทียนหลินนั้นยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเมืองโม่ไห่จริงๆแล้วก็พอจะเห็นได้จากท่าทีของเขาในตอนที่พูดถึงเมืองหลิวเยว่แล้วหากเทียบกับการขีดเส้นแบ่งกับเมืองโม่ไห่แล้ว ทั้งสามคนนั้นเลือกที่จะหันหลังให้และแทงข้างหลังเมืองโม่ให้มากกว่าหากว่าเมืองเสียหยางติดต่อกับเจ้าสำนักแก้วหลากสีได้ไวพวกเขาก็เชื่อว่าเมืองเสียหยางนั้นจะต้องมีบทบาทมากกว่าเมืองหลิวเยวในฐานะตัวแทนของสำนักแก้วหลากสีเป็นแน่แต่ทั้งสามคนนั้นไม่คิดว่าจงเทียนหลินนั้นจะเผยความเกลียดชังบนใบหน้าของเขาออกมาหลังจากที่ได้ยินคำพูดของเงินถูเลี่ยนแล้วก็ได้ตวาดใส่ทั้งสามคนอย่างหนาวเย็นพอได้แล้ว ข้ารู้ดีว่าควรจะทำไรกับเมืองเสียหยางไม่จำเป็นต้องให้พวกเจ้ามาสั่งสอนข้าเจ้ากลับออกไปได้แล้วข้าเหนื่อยแล้วพวกท่านทั้งสามคนท่านพ่อนั้นชราภาพมากแล้วและจำเป็นต้องพักผ่อนให้มากๆในวันนี้พวกท่านเชิญกลับออกไปก่อนข้าเชื่อว่าท่านพ่อนั้นจะให้คำตอบที่พึงพอใจแก่พวกท่านได้ในไม่ช้า จงเจิ้งหมิงนั้นเห็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายนั้นมาถึงทางตันแล้ว จึงได้รีบลุกขึ้นยืนและหาทางไกล่เกลี่ยอย่างละมุนละม่อมที่สุดมองไปที่ทั้งสามคนที่จากไปอย่างเงียบๆจงเจิ้งหมิงก็ได้คิ้วขมวดและมีความระแวดระวังอย่างถึงขีดสุด ตัวเขานั้นสังหรณ์ใจรางๆขึ้นมา ว่าเท่าหากทางจวนเจ้าเมืองไม่รีบเอาใจเหล่ายอดฝีมือของเมืองเสีย อย่างโดยไวแล้วเกรงว่าผลที่ตามมานั้นจะเหนือความคาดหมายของทั้งสองคนพ่อลูกเป็นแน่ลางสังหรณ์ของจงเจิ้งหมิงที่คาดเอาไว้นั้นไม่ผิดเลย แต่ที่เขาไม่ทันคิดถือการเปลี่ยนแปลงนั้นไปไวและรวดเร็วมากสองวันต่อมาหลังจากที่ข้อเสนอของพวกลิงงอหูหยวนถูกปฏิเสธไป โดยจงเทียนหลินพวกเขาก็ได้ออกไปจากเมืองเสียหยางไปยังเมืองหลิวเยว่พร้อมด้วยเหล่ายอดฝีมือในเมืองเสียหยางเกือบครึ่งหนึ่งไม่เพียงแค่นั้น แต่พวกหลิงงอหูหยวนยังได้ประกาศออกไปด้วยว่าสองพ่อลูกตระกูลจงนั้นคิดที่จะร่วมเป็นร่วมตายไปกับเมืองโม่ไห่และนำพาเมืองเสียหยางไปสู่ความล่มจมซึ่งเมื่อเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปเหล่ายอดฝีมือที่ติดตามทั้งสามคนออกจากเมืองเสียหยางไปนั้นก็ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเหลือแค่เพียงเหล่าคนที่ยังจงรักภักดีกับจวนเจ้าเมืองและเชื่อว่าสิ่งที่จงเทียนหลินตัดสินใจนั้นถูกต้องแล้วเจ้าพวกอกตัญญอ เจ้าคนทรยศสามคนนั้นสักวันหนึ่งข้าจะจัดการกับพวกมันด้วยตัวเอง ที่จวนเจ้าเมืองหลังจากที่จงเทียนหลินได้ทราบว่าพวกหลิงงอหูหยวนนั้นได้ออกไปพร้อมด้วยเหล่ายอดฝีมือจำนวนมากแล้วก็ได้มีสีหน้าตกใจบนใบหน้าของเขาก่อนแล้วจากนั้นก็ได้มีสีหน้าเดือดดาลที่เห็นได้ยากปรากฏบนใบหน้าของเขาเพราะหากดูจากการที่ทั้งสามคนได้จากไปพร้อมกับเหล่ายอดฝีมือจำนวนมากแล้วพวกหลิงงอหูหยวนนั้นจะต้องเตรียมการเอาไว้ก่อนแล้วก่อนที่จงเทียนหลินนั้นจะปฏิเสธข้อเสนอของทั้งสามคนเสียอีกและคิดที่จะแยกตัวไปจากเมืองเสียหยางตลอดเวลาแล้วไปที่เมืองหลิวเยว่แอและทิ้งตัวเขาเพื่อไปสู่อ้อมกอดของสำนักแก้วหลากสีนับตั้งแต่ตอนที่ทั้งสามคนเข้าร่วมกับเมืองเสียหยางมาจงเทียนหลินก็ได้บอกกับตัวเองว่าจะดูแลพวกเขาให้ดีๆแต่ไม่คิดว่าทั้งสามคนนั้นจะอาจหาญขนาดนี้ในตอนที่พวกเขาได้ทรยศก็ได้ประกาศข่าวสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับเมืองเสียหยาง และในเวลานี้เมืองเสียหยางนั้นก็แทบจะไม่มีตัวเลือกแล้วเพราะต่อให้จงเทียนหลินนั้นจะประกาศออกไปว่าสิ่งที่ทั้งสามคนพูดออกไปนั้นเป็นเรื่องเหลวไหลแต่เหล่ายอดฝีมือที่ตามพวกลิงงอหูหยวนไปก็ไม่กลับมาอยู่ดีและเหล่าคนที่ยังอยู่ในเมืองต่อนนั้นก็เป็นเหล่าคนที่จงรักภักดีต่อทั้งสองพ่อลูกเช่นเดียวกับที่พวกเขารักและห่วงใยคนเหล่านี้เท่าหากทางเลือกของ จงเทียนหลินนั้นทำให้พวกเขาผิดหวังบางทีเหล่ายอดฝีมือที่เหลือในเมืองเสียหยางนั้นคงจะไม่เชื่อฟังในคำพูดของเจ้าเมืองอีกต่อไปแล้วและเมื่อถึงเวลานั้นเมืองเสียหยางก็คงได้มาถึงจุดจบเป็นแน่ดังนั้นในเวลานี้เมืองเสียหยางจึงได้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องไปต่อและเลือกที่จะร่วมเป็นร่วมตายไปพร้อมกันกับเมืองโม่ไห่ท่านพ่อได้โปรดออกคำสั่งด้วย เมืองเสียหยางของพวกเราจะไม่มีวันล่มจมเพียงเพราะว่าขาดเหล่ายอดฝีมือเพียงไม่กี่คนแน่ เมืองโม่ไห่ที่เคยอ่อนแอกว่าพวกเราก็ยังกล้าที่จะท้าชนกับภัยจากสำนักแก้วหลากสีเพียงลำพังแล้วเมืองเสียหยางของพวกเราจะถอยในช่วงภาวะวิกฤตเช่นนี้ได้อย่างไร ในเวลานี้ความลังเลนั้นได้หายไปจากดวงตาของจงเจิ้งหมิงแล้วและแน่วแน่ที่จะยืนอยู่ฝ่ายเดียวกันกับเมืองโม่ไห่และพวกลิงงอหูหยวนที่แปรพักไปอยู่เมืองหลิวเยว่นั้นจะต้องถูกลงโทษตามกฎของเมืองเสียอย่างซึ่งเหตุผลที่ก่อนหน้านี้เขายังลังเลอยู่นั้นหลักๆก็เป็นเพราะว่าเขานั้นเห็นถึงความปลอดภัยของสิงหูหยวนกับพรรคพวกจึงไม่กล้าที่จะเกลี้ยกล่อมให้จงเทียนหลินนั้นช่วยเหลือเมืองโม่ไห่แต่ในเวลานี้ความลังเลของเขานั้นได้หายไปแล้วและจะทำตามการชี้แนะของหัวใจของเขาซึ่งในขณะที่ยังคงรักษาความสัมพันธ์กับเมืองโม่ไห่ตัวเขาก็ได้เตรียมพร้อมที่จะไปที่เมืองหลิวเยว่เพื่อจัดการกับพวกคนทรยศของเมืองเสียหยางไปด้วย ได้เจิ้งหมิงเจ้าจงพาคนที่เหลือในเมืองเสียหยางไปช่วยเหลือเมืองโม่ไห่ส่วนข้าจะอยู่ที่เมืองเสียหยางเพื่อคอยดูอาคมป้องกันเมือง ข้าไม่เชื่อหรอกว่าแค่ว่าเหยียนที่อยู่ในระดับสูงสุดราชันเทพเพียงคนเดียวจะทำให้ความแข็งแกร่งของสำนักแก้วหลากสีนั้นเปลี่ยนไปมากขนาดนั้น ขอเพียงพวกเขาไม่สามารถทำลายเมืองเสียหยางและเมืองโม่ให้ได้ สุดท้ายชัยชนะก็ยังจะเป็นของพวกเรา จงเทียนหลินก็ได้ปล่อยผ่านความโกรธของเขาที่มีต่อท่าทีของพวกหลิงงอหูหยวนไป ราวกับว่าตัวเขานั้นได้กลับกลายเป็นคนที่อบอุ่นอีกครั้ง แต่อย่างน้อยตอนนี้ตัวเขาก็ไม่ได้ลังเลอีกต่อไปแล้ว และได้ตัดสินใจที่จะส่งเหล่ายอดฝีมือที่เหลือของเมืองเสียหยางเร่งรุดไปช่วยเมืองโม่ไห่ส่วนตัวเขาจะอยู่ที่เมืองเสียหยางต่อเพื่อคอยดูแลอาคมป้องกันเมืองด้วยตัวเอง ซึ่งจงเทียนหลินนั้นเชื่อว่าหากว่าสำนักแก้วหลากสีนั้นส่งยอดฝีมือมาจำนวนหนึ่งเพื่อมาโจมตีเมืองเสียหยางพร้อมกับเมืองโม่ไห่แล้ว ตัวเขาเพียงคนเดียวก็จะสามารถประคองเมืองเสียหยางให้รอดพ้นจากการโจมตีของศัตรูไปได้สักช่วงเวลาหนึ่งเดิมทีเมืองเสียหยางนั้นก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักของสำนักแก้วหลากสี อยู่แล้วจึงไม่สมเหตุสมผลที่จะทิ้งคนไว้เป็นจำนวนมากอยู่เบื้องหลัง เพื่อป้องกันเมืองตัวจงเทียนหลินเพียงคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นจงเจิ้งหมิงจึงได้ผงกหัวรับทันทีหลังจากที่ได้ยินการตัดสินใจของจงเทียนหลินแล้วจากนั้นก็ได้รีบไปเรียกรวมพลเหล่ายอดฝีมือของเมืองเสียอย่างที่เหลือมาและรีบไปยังเมืองโม่ไปพร้อมกันอย่างรวดเร็วกำลังใจของเมืองโม่ให้จึงได้เพิ่มขึ้นมาอีกผลจากการมาช่วยเสริมทัพของเมืองโม่ไห่ช่างกวานจังกับคนอื่นๆก็ได้มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะเอาตัวรอดผ่านความยากลำบากในครั้งนี้ไปให้ได้และในขณะที่กำลังจัดแจงให้เหล่ายอดฝีมือเมืองเสียหยางประจำตำแหน่งป้องกันในเมืองโม่ไห่อยู่นั้นอีกทางด้านหนึ่งผู้คนก็ยังคนทำการลำเลียงสิ่งของจากเมืองหลงเจียงมาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ผู้คนในเมืองโม่ไห่ต่อไปและเนื่องมาจากความเร่งด่วนของศึกนี้ ผู้ดูแลเมืองหลงเจียงจากเมืองโม่ไห่นั้นก็ได้เมินเฉยต่อท่าทีของเหล่าขุมกำลังใหญ่ๆภายในเมืองและบังคับเอาสิ่งของจำนวนมากจากในเมืองมาแล้วรีบขนส่งไปให้เมืองโม่ไห่ทำให้ความแข็งแกร่งของคนในเมืองโม่ไห่นั้นเพิ่มขึ้นอย่างมากถึงแม้ว่าช่องว่างระหว่างพวกเขากับสำนักแก้วหลากสีนั้นจะยังกว้างอยู่แต่ก็ไม่ล้มง่ายๆไปก่อนที่เหล่ายอดฝีมือจากสำนักแก้วหลากสีจะมาถึงก่อนแน่ๆ